อร่อยมากครับ
สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้า วันนี้กินเมี่ยงปลาค่ะ ผักเป็นกะละมังเลย แล้วก็มีปลาทับทิมเผาค่ะ เผาเองนะคะเนี่ย จะวางไว้ตะแกรงอย่างนี้ ปลาจะได้ไม่แฉะนะ ปายว่านะ ปลามันจะได้ไม่แฉะ ปลามันจะแห้งๆ อร่อยดีเนาะ แล้วก็มีนี่ เครื่องพันนั่นแหละจ้ะ แล้วก็มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซื้อมาจากประเทศลาวนู่นแหละค่ะ ครับ
สวัสดีครับ วันนี้แม่ทำปลาให้หนู นี่ไงปลา อร่อยด้วยนะ
ครับ
แล้วเค็ม
ไปกินเกลือสิลูก อ่ะ ตักกิน
นี่ข้าว
มาเด้อจ้า
ฉันนั่งข้างล่าง ฉันนั่ง หัวกลม
ใส่ปลาด้วยไหม
โอเค ว้าว ข้าว ได้แล้ว
กินไปเลยลูก
มาแล้ว กินกับอันนี้ก็ได้
มาเลยจ้า ชนกัน ตึง
สีชูด้วย สีชูด้วยแน่ สีชู อืม
อร่อยมากเลยค่ะทุกคนนี่คือพริกขี้หนูนะคะเนี่ย เผ็ดจี๊ดมาก
มันคือพริกขี้หนูเหรอ
ครับ
พริกขี้หนูเหรอ
ใช่
ไม่ใช่อะไรล่ะ ไม่กินแล้ว
โอ้โหพริกขี้หนูหูดับเลยค่ะ
มันเผ็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีหนูไหม
อืม อิ่มแล้วจ้า กินของหวานต่อเลย ไปแมคโครเมื่อวานได้สตรอเบอรี่แล้วก็แอปเปิลลูกเล็กอ่ะ แล้วก็ซื้อมันแก้วมาเนาะ ลูกชายชอบมากออสการ์ชอบกินสตรอเบอรี่ ไปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็กดติดตามนะคะ ในช่องเพจสาวหลัก9สร้างฝันแล้วก็ช่อง YouTube สาวหลัก9สร้างฝันนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ